กานต์ ยอมพูดแล้ว ใครเป็นคนสั่งให้ด่าลุงตู่ล่าสุดโพสต์ขอโทษก่อนอวยรัวๆกานต์ภรรยาเสกโลโซได้ออกมาโพสต์ข้อความอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้โดนจะเน้นไปในทางการเมืองเป็นส่วนใหญ่และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ระบุข้อความผ่านเอ็กวิฟิคอน15ว่า1 จุดอำนาจสูงสุดอยู่ที่ใครประธานยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีสามารถทำได้ทุกอย่างและเป็นได้ทุกตำแหน่งชนะเลิศ2 จุดความฉลาดหลักแหลมในตำรายุทธศาสตร์ที่ทหารกล้าต้องมีอยู่ในตัวลุงทั้งหมด3 จุดตอนนี้ใครอยากเล่นอะไรก็เล่นไปเถอะเมื่อถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวก็ยุดกันหมด4 จุดใครว่าลุงโง่ว่าแม่งอโคตรฉลาดหลักแหลมลึกล้ำทุกอิริยาบถที่สื่อออกมามีนัยทั้งหมด5 จุดส่วนลุงป้อมอำนาจล้นไม่ธรรมดาเหมือนกันมีสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาอยู่ในมือจำนวนมากพอสมควรที่จะขึ้นนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่30 6 จุดที่ลุงป้อมให้สัมภาษณ์หรือพูดประจำว่าไม่รู้ไม่รู้คุณคิดเหรอว่าแกไม่รู้จริงๆ7 จุดเข้าใจว่าลุงแก่แล้วสมควรที่จะต้องพักเพราะเราก็เป็นห่วงลุงป้อมพอสมควรแต่ในสถานการณ์แบบนี้เหล่าทหารเสือราชินีทั้งหลายเท่านั้นที่สามารถรับมือได้8 จุดสำหรับเสนสถาทางเจ้าของพรรคเพื่อไทยคงไม่ไว้ใจแน่นอนงูก็เป็นงูวันยังค่ำ9 จุดสำหรับลูกสาวก็ยังอ่อนประสบการณ์พ่อแม่เป็นห่วงและรักมากคงไม่อยากให้ต้องเป็นอะไรไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกสัก4 ปีก็คงจะเหมาะสมที่สุด10 จุดวันนี้ไม่พูดถึงพรรคส้มทักฉลาดก็เกาะกลุ่มกันไว้ให้แน่นเผื่อจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีบ้าง11 จุดส่วนธนาธรคนขวางโลกแกม่มก็ขวางอยู่นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างทำให้พรรคตัวเองฉิบหาย12 จุดอยากได้แต่อำนาจจนพังหมดแล้วนี่ก็ยังไม่ยอมยังยืนยันตามเจตนารมณ์เดิมระวังเถอะเตือนไว้ก่อนอย่าบ้าให้มากรำคาญ เอาสั้นๆแค่นี้นะเพราะว่าถ้าพูดหมดเนี่ยมันเยอะจะอ่านกันไม่ไหว แต่ขอบอกว่าถ้าเราอยู่ใต้การดูแลของพ่อที่ฉลาดเข้มแข็งและสำคัญที่สุดมีอำนาจทุกอย่างในมือลูกก็จะรู้สึกปลอดภัยและสบายใจแน่นอนไม่เชื่อหรอกว่าเหล่าทหารเสือจะไม่ห่วงประชาชน ต้องขอโทษลุงด้วยนะที่เคยด่าไล่ไปเรียนอนุบาลภาษาอังกฤษอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระของกูเนี่ย บอกตรงๆเลยความจริงนักข่าวไม่งบอกให้กูด่าลุงตู่กูยังไม่รู้เลยลุงตู่ไปพูดภาษาอังกฤษอะไรที่ไหนกูก็ทำตามนั้นที่เขาบอกก็ให้เขาเล่าให้ฟังงูงูปลาปลาแล้วกูก็ไปด่าเขา ส่วนลุงป้อมเนี่ยบอกตรงๆกูเป็น FC เลยแหละแกฉลาดแกตอบไม่รู้แต่จริงๆรู้ทุกเรื่อง และที่สำคัญแกมีนาฬิกาเพื่อนให้ยืมเยอะแกมีเพื่อนดี ถ้าลุงป้อมผ่านมาทางนี้แล้วเห็นการขอนาฬิกาลุงป้อมเรือนไหนก็ได้สักเรือนหนึ่งได้ไหมคะเพราะว่าการนี่หาซื้อทั่วโลกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยก็ไม่มีขายลุงป้อมจะกรุณาให้การสักเรือนจะเป็นพระคุณอย่างสูงอีกูไม่ได้ตลกแดกนะกูพูดความจริง กูหวังนาฬิกาลุงป้อมเนี่ยเพราะกูหาซื้อไม่ได้จริงๆความจริงจากใจของกูก็รู้กันหมดแล้วนะใครจะด่าก็ด่ากูเหอะกูก็ไม่รู้หรอกว่ากูย่อได้ขนาดนี้